'Cause I could be the rain in your desert sky. I could be the fire in your darkest night. I could be your curse or your angel. It's all in how you love me.
ดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GM Game Channel นะครับ และวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Steel and Flesh นะครับผม อี พี ที่หกแล้วนะครับ วันนี้ ก็คิดว่าจะมาทำศึกเหมือนเดิมนะ เพราะว่าตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้นะครับ หลายๆอาณาจักรก็ยังคงประกาศสงครามกับผมแบบเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวคิดว่า อี พี นี้ก็น่าจะทำศึกแบบ หนักๆเลยนะครับ แล้วก็ว่า อี พี นี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกับแม่ทัพคนอื่นด้วยนะครับ ให้แม่ทัพคนอื่นสนับสนุนเรา ให้เราขึ้นเป็นแม่ทัพนั่นเอง แล้วก็ อี พี นี้นะครับ แล้วก็เยอะหน่อยนะครับ อี พี นี้เนี่ยผมจะ ซื้อชุดเกราะนะครับ ซื้อม้า ให้กับ ทหารคนสนิทนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ทหารคนสนิทเราค่อนข้างกากนะครับ ในเรื่องการต่อสู้ แต่ทักษะเนี่ยดีแล้วนะครับ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องอัพ stamina อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้เลเวลก็เพิ่มมาค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับแม่ทัพของเรานั่นเอง ครับ ในเรื่องของกลยุทธ์นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็อัพ การดูแลอาวุธนะครับ แล้วก็ looting เลย ผมแวะเข้าเมืองก่อนนะครับ ขายของเล็กน้อยนะครับ มาดูอาวุธบุกเมืองนะครับ อ่า ซื้อมาคันหนึ่งก็ได้นะครับ ผมอยากได้เครื่องยิงหินมากกว่านะครับผม มันมีประโยชน์มากกว่านะครับ คือมันใช้ได้หลายสถานการณ์นั่นเอง ตอนเราสู้รบข้างนอกแล้วก็การสู้รบแบบบุกเข้าเมืองนะครับ ก็จะง่ายขึ้นเยอะมากๆนั่นเอง นี่ผมขอดูผลผลิตก่อน อ้าว ผลผลิตก็ยังไม่มีเหรอเนี่ย มีแต่รายได้นะครับผม เดี๋ยวแมนก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับ เราต้องซื้ออาหารไว้เพิ่มนะครับผม อ่า ซื้อเลย โอเค แล้วก็บวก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 เข้าไปนะครับ สัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงไว้ก็จะมีอาหารกินนะครับ ก็น่าจะแค่นี้นะครับสำหรับการเลี้ยงสัตว์นะครับ โอเค ทีนี้เราจะเดินทางแล้วนะครับ โอเค เข้าตีหมู่บ้านเลยนะครับ แล้วก็กวาดนะครับผมเก็บของมาเลย ตอนนี้เรามีเงินห้าแสนนะครับผม ก็ตอนนี้ฐานะของของเราก็เริ่มมั่นคงแล้วนะครับผม เหยียบใส่อะไรเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราซื้อลูกไฟมาเลยนะครับ โอเค ไล่หาทางด้าน รถนะครับผม ไล่หาเครื่องยิงหินเลย ซึ่งก็ยังไม่มีนะครับ <laughs> อาหารก็ซื้อมาไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาไปเลี้ยงสัตว์นั่นเอง นี่อาจจะใช้เวลาในการ เดินรอบๆค่อนข้างนานมากนะครับ เพราะว่า อี พี นี้ผมคิดว่า น่าจะทำศึกเยอะเลยนะครับผม ว่าตอนนี้อาณาเขตเราก็ กว้างขึ้นนิดนึงนะครับ แต่ไบเซนไทน์เนี่ยจะยึดเยอรมันได้เกือบหมดละนะครับ ตอนนี้เราเจอปัญหาพวกโจรมาไล่ตีหมู่บ้านเยอะมากครับ โอเค เดี๋ยวเราขายของเดี๋ยวเราไปทำภารกิจที่กษัตริย์มอบหมายให้เรานะครับ โอเค เดี๋ยวการเดินทางนี้เป็นการเดินทางที่ใช้เวลานานนะครับ เดี๋ยวเรา ขอ fast forward เลยนะครับ
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means.
ก็เดินทางเพื่อ จะไปที่ท่าเรือของแต่ละเมืองนะครับผม เพื่อผมจะซื้อ เรือลำที่สองนะครับ แล้วตอนนี้ผมรำคาญมันแจ้งเตือนมากๆนะครับ แจ้งเตือนว่าพื้นที่โดยสารของเรือไม่พอนะครับผม ผมต้องหาซื้อเรือนะครับ นี่เจอแล้วครับผม เรือที่ผมอยากได้นะครับผม โอเคเราก็จะเดินทางแบบเร็วๆนะครับ จุ จุกองทัพได้สองร้อยกว่าคนนั่นเอง โอเค ตอนนี้เราก็ ไล่ตีพวกโจรเลยนะครับ สั่งสอนมันหน่อย โอเค เข้าไปในเมืองเลยนะครับ ไป จัดไป เดี๋ยวผมต้องตีเลยนะครับ กำลังนี่ก็เยอะพอสมควรนะครับ ฟิว
Want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path. If you want it bad, I'm gonna show you where it's at. Yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done. I'll be number one, working hella hard until I get just what I want. Yeah, rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall. Yeah, always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing.
โอเคนะครับ ผมก็นึกว่ามันจะยากนะครับ แต่ก็ที่ไหนได้นะครับ จบศึกอย่างรวดเร็วเลย นี่เดี๋ยวผมขอแคปฉากตอนยกดาบแล้วก็ เฮ้นะครับ ก็กวาดของมาเลย แล้วก็จับเฉลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเงินเราอยู่ส่วนมากก็จะอยู่ในเกณฑ์หลักแสนนะครับ แต่ก็ อยากได้เงินเพิ่มอีกนั่นเอง แม่ทัพเรียกผมอีกแล้ว เดี๋ยวเราต้องเดินทางไปอายุบิตนะครับ นี่ผมขอขายเฉลยก่อนเลย นะ นี่ โอเคนะครับ แล้วก็ ผมจะมาดูหน้าไม้นะครับผม แล้วก็ดูอาวุธนั่นเอง ดูหน้าไม้นะครับ โอ้โห มีธนู ต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะเลย เอ้ย มีเสื้อ นะครับ เสื้อราคาแค่สี่หมื่นเอง โอเค เดี๋ยวเราซื้อให้แม่ทัพสามคนนะครับ โอเค ประมาณนี้เลย เพื่อเพื่อเพิ่มความอึดของแม่ทัพเรานั่นเอง คือแม่ทัพเราใส่ชุด แบบเก่าๆมานานมากๆแล้ว นะ โอเค เดี๋ยวผมขอออกเดินทางก่อนนะครับผม
Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until I've won. They say I'm way too obsessed and I've got nothing.
นี้ศัตรูก็เข้าเมืองมาได้แล้วนะครับ ผมขอช่วยฐานราบป้องกันนะครับ เพื่อไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเข้าไปโจมตีพลธนูของเรานั่นเอง ตรงนี้เยอะเกินไป ผมคิดว่าไม่น่าโอเคนะครับ ต้องฟันพวกพลดาบพลหอกที่เข้ามานะครับ ฟันแบบชิวๆเลย สลับกับอาจจะ ปาดลมบ้างนะครับ อ่า โอเค เวลผมเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราต้องอัพการเจรจานะครับ เพราะว่าบางที จะจะเกลี้ยกล่อมให้เขาสนับสนุนผมนั่นเอง อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ แต่ว่าค่าสถานะนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการเจรจาให้แม่ทัพคนสนิทนะครับ ไม่ออกจากกองทัพเรานั่นเอง คือถ้าเขาบอกว่า จะออกกองทัพไปไป กลับไปเมืองเดิมนะครับผมไป อยู่บ้านของเขานะครับ ก็ ไอ้ค่าสถานนี้นะที่ก็จะช่วยเกลี้ยกล่อมเขานะครับ ไม่ออกจากกองทัพนั่นเอง ตอนนี้ก็เริ่มมีทหารแบบ ธรรมดาแล้วนะครับ ไม่ใช่ทหารขั้นสูงแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวผมจะสู้รบกับพวกนี้ไปก่อนนะครับ
And I'm not quite there yet, but those words they'll regret, 'cause I've got something left and I'm not giving in. I will not let them win, I won't stop till the end, no.
โอเค เดี๋ยวผมจะทำการซื้อม้านะครับ อ่า โอเคครับ เราก็จะใส่ให้แม่ทัพเลย โอเค เดี๋ยวผมจะไปเกณฑ์ทหารที่ปาเลโมก่อนนะครับ เติมอัพ looting อย่างเดียวดีหรือเปล่า เพราะมันใกล้จะเต็มแล้วเดี๋ยวผมขอย้อนก่อนนะครับ โอเค อัพ looting ให้เต็มนะครับ แล้วก็อัพการ จุของนะครับ แล้วก็อัพการค้า อ่า อัพทักษะการต่อรองต่อนั่นเอง ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ โอเค มีทหารในเกณฑ์หรือเปล่าเนี่ย ก็มีนะครับ โอเค ผม ว่านะครับ อะไรเนี่ย อ่า ผมก็ป้องกันเมืองแล้วเนี่ย ทำไมมันไม่ขึ้น แล้วมันก็บอกว่าภารกิจล้มเหลว ผมอุตส่าห์ป้องกันแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะต้อง ต้องอยู่ในเมืองจนกว่าภารกิจจะ จบลงหรือเปล่าเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะครับ โอเค ขายของต่อเลย คือประมาณนี้นะครับ ถ้า จบศึกไหนแล้วได้ของก็ขายอย่างเดียว สำหรับผมนะ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางไป เดินทางต่อเลยนะครับ โอ้มีศึก แถบมองโกนู่นดิ เดี๋ยวผมมาดูครับฝรั่งเศสเปิดศึกกับใครบ้าง ก็มีศึกกับซ่งนะครับ โอเค ผมคิดว่าต้องไปแบบไกลมากเลยนะครับ อันนี้นี่จะเป็นศึกแดนไกลแบบครั้งแรกนะครับ ของผมนั่นเอง คือเดินทางแบบข้ามทวีปนะครับ โอเค อาจจะต้องใช้เวลาครับผม โอเคนะครับ ยังดีที่ทันนะครับผม ยังดีที่ทันนะ ผมเดินทางใช้เวลานานมากๆนะครับ กว่าจะมาถึงนั่นเอง ขอพูดคุยกับแม่ทัพคนอื่นนะครับ อ่า ต้องดูภารกิจต่อไปนะครับว่าเขา เขาจะให้ภารกิจอะไรกับผมอีกนะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง โอเค ไปกันดีกว่านะครับ เดินทางข้ามทวีปนั่นเอง ใช้เวลาโคตรนานเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอ ขอกลับฝรั่งเศสก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ผม จะหาอาวุธนะครับ เป็นอาวุธบุกเมืองนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นป้อมนะครับ หรือว่าจะเป็น รถเจาะประตูนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องยิงหินแถมกับลูกไฟด้วยนะครับ ไม่การรบเราจะง่ายมากขึ้น เอ้ย เจอเกาะเหล็ก พลังป้องกัน สองร้อยสี่สิบหก เนี่ยนะ ผม ยังไม่ซื้อแล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอชุดผม พลังป้องกันเริ่มต่ำก่อน เดี๋ยวผมค่อยมาซื้อนะครับ ผมคิดว่าชุด ชุดแบบแม่ทัพเนี่ยดูเท่กว่านะครับ มันดูเท่กว่าค่อนข้างเยอะเลย เข้าหาผมด้วยนั่นเนี่ย เหมือนจะไม่กลัวนะครับ เขาเป็นโจร โจรยุโรปนั่นเอง ขายขายเลยมีเงิน สี่แสนเจ็ดหมื่น แล้วนะครับ ผมไปที่ ไปที่ลอนดอนก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้เงินก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับผม ฝรั่งเศสบุกบาซ่านะครับผม โอเค ไม่ใช่บาร์เซโลนาที่อยู่สเปนนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปครับ เดี๋ยวเราจะพูดคุยกับแม่ทัพคนอื่นนะครับ แต่แป๊บนึงขอแวะตีโจรก่อน โอเคครับ มาเดี๋ยวผมจะเข้าไปลุยเดี่ยวก่อนเลย อ่ายิงทักทาย แล้วผมเอาดาบเข้าไปฟันเลยครับ มาใครจะสู้กับข้าก็เข้ามา คือบอกเลยทหารอีลิทก็ทน ทน damage ของดาบมือเดียวผมไม่ได้ ยิ่งผมทักทักษะเต็มร้อยแล้วเนี่ย บอกเลยโคตรแรงนะครับสำหรับดาบ ฟันเร็วแถมแรงด้วยนั่นเอง จบแบบรวดเร็ว ผมแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ลูกน้องนี่คือเอาหมดแล้ว โอเคครับ ผมคิดว่าจะไม่เสียเวลาการตีโจรพวกนี้เยอะนะ เดี๋ยวเราต้องเดินทางไกลอีกนั่นเอง โอเค ไปครับ เดี๋ยวเจอกันที่บาซ่านะครับผมตอนเมื่อกี้ก็คุยกับแม่ทัพได้หลายคนเลยนะครับ โอเค ทหารก็เราได้เปรียบแบบเห็นๆนะครับ กดข้ามไปเลย เรียบร้อยนะครับ ผมคิดว่าถ้าหากฝรั่งเศสไม่ได้เปิดศึกกับอาณาจักรอื่นเพิ่มอีกก็น่าจะตีอายุบิดได้แบบสบายๆเลยนะครับ เพราะว่าดูดิกำลังทหารมันแตกต่างกันนะครับโอเค ขอคุยกับแม่ทัพก่อน ขออภัยนะครับถ้าหากมีเสียงรบกวนนั่นเอง โอเค ไม่มีอะไรนะครับว้าว เจอกษัตริย์ด้วยนะครับ ทรงพระเจริญ ไม่ใช่ละ ไม่เกี่ยวนะครับ โอเค ล้อมเมืองกันไปเลย อันนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นเมืองสุดท้ายของโปแลนด์นะครับผม โปแลนด์นี่ล่มสลายเพราะการโจมตีของรัสเซียเลยนะครับ โอเค อะไรเนี่ย กษัตริย์บอกให้ผมไปยึดหมู่บ้านนะครับ ดูเหมือนว่าจะเป็นเมืองแถบอินเดียด้วยนะเนี่ย เออแถบอินเดียหรือเปล่า โอ้โห แถบอินเดียจริงๆ ไกลมากๆนะครับ โอเค ใช้เวลาการเดินทางนี่นาน นานมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอข้าม ฉากนี้ไปเลยนะครับผม โอเคครับ มาถึงแล้วก็เข้ามาในหมู่บ้านได้แล้ว ใครขัดขวางก็เรียบร้อยนะ เอา ผมก็ฟันแบบชิวๆนะครับ นักธนูนี่จะฟรีเกินไปแล้วเนี่ย ฟรีเกินไปแล้วนักธนู โอเค คือข้อดีของความเร็วหนึ่งร้อยมันก็มีนะ ก็คือวิ่งเร็วมาก แต่ข้อเสียก็เหมือน อี พี ที่แล้วเลยผมก็ได้ บอกไปแล้วนะครับ มันจะ คุมตัวเองยากนะครับ โอเค ก็น่าจะ หมดแล้วนะครับ โอเคครับ ฟัน เออ เรียบร้อยครับ ง่ายๆเลย นะครับ ง่ายมาก เฮ้ แล้วก็ ทำ ทำบุญคุณให้กับบ้านเมืองนะครับ โอเคนะครับ กระเป๋าเต็มอีกแล้ว เมืองอยู่แถบอินเดียก็จริงครับ แต่เราไม่ได้เปิดศึกกับ กับทางอินเดียนะ อันนี้เป็นหมู่บ้านของซ่งนั่นเอง โอ้ ขายได้สองแสนเลยนะเนี่ย ซื้อเครื่องยิงหินมาด้วย ว้าว อันนี้เนี่ยผม ภาคเนี่ยผมกะจะมา อาจจะลำบากในช่วงประมาณ ห้า อี พี แรกแต่ที่ไหนได้ครับ มา อี พี หก ก็มีเงิน เจ็ดแสน แล้วนะครับ ซื้อยุทโธปกรณ์อะไรได้สบายๆเลย นะครับ เดินทางมาแล้วมันก็ต้องเดินทางกลับนะครับ ซึ่งก็ไกลเหมือนเดิมนะครับ โอ้โห มี quest อีกแล้ว โอเคครับ แต่อันนี้ดูเหมือนว่าจะใกล้ จะใกล้กว่านะครับ ก็คือป้อมบาซ่านั่นเอง เป็น เป็นท่าเรือนะครับ ตอนนี้มาแถบ แถบตอนออกกลางแล้วนะครับ กำลังจะเข้าทะเลแดงนะครับ เฮ้ย quest เนี่ยส่วนมากภารกิจนะครับ ที่กษัตริย์หรือว่าแม่ทัพให้เราเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณเอ้ย รัสเซียเปิดศึกกับผมนะครับ โอเคผมขอเล่าใหม่ ส่วนมากนะภารกิจที่กษัตริย์หรือแม่ทัพให้เรามานะครับก็จะ ก็จะอยู่ให้ประมาณหนึ่งวันนะครับประมาณหนึ่งวันซะส่วนใหญ่ ถ้าเราทำ quest เสร็จก่อนหน้าหน้าที่จะหมดนะครับเราก็ได้ความดีความชอบนะครับแต่ถ้าเราไม่ทำหรือว่า ไปถึงจุดนั้นช้าเกินไปก็นั่นแหละครับ พวก การสนับสนุนของแม่ทัพนะครับแล้วก็การขึ้นเป็นกษัตริย์ก็จะโดนหักนะครับ โอเคศึกหนักแล้วนะครับเจอกับรัสเซียนะครับ แต่ตอนนี้อำนาจเราก็เยอะเหมือนกันนะครับอำนาจเราพอๆกัน นะครับผม โอเคเดี๋ยวขอใส่ทหารเข้าไปในป้อมเลยนะครับ ตอนนี้มีแปดสิบสามคนแล้วนะครับ ก็ได้กำไรนะครับสำหรับการเลี้ยงฟาร์ม โอเค ก็ ดูเหมือนว่าภารกิจจะสำเร็จแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้ เราทำภารกิจไปค่อนข้างหลายหลาย quest เลยนะครับ ช่วง อี พี ก่อนๆเนี่ยก็จะไม่มีภารกิจ เกณฑ์ทหารเข้าไปในเมืองนะ โอเคนะครับเดี๋ยวขอเข้าไปในเมืองเลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ อี พี นี้ อี พี นี้เนี่ยเรา เราไปทำศึกทางไกลนะไปตี เมืองแถบมองโกแถบจีนเลยนะครับผม แล้วเราแต่เราก็สามารถชนะได้นะครับผมก็ อี พี นี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
Cause I could be the rain in your desert sky. I could be the fire in your darkest night. I could be your curse or your angel. It's all in how you love me.